เฉลยหน้า 47 48 นะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนคำพ้องเสียงจากคำที่กำหนดข้อละ 3 คำกำหนดข้อ 1.1 คำว่าญาติ เราก็หาคำที่ออกเสียงญาติมาตัวอย่างนะคะ ยุรญาติ อนุญาต ทายาท 1.2 ค่ะ จัน ดอกไม้จัน ดอกจัน น้ำจัน 1.3 สาร จักสาร ข้าวสาร อาสาฬหบูชา 1.4 การ กาญจนบุรี ฤดูกาล การบ้าน นักเรียนหาคำที่ต่างจากครูได้ไหมคะ ได้เลย อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนอ่านกลอนต่อไปนี้ เขียนคำอ่านของคำที่ขีดเส้นใต้ แล้วศึกษาความหมายจากพจนานุกรม ให้นักเรียนอ่านก่อนนะ กระบวนการหนึ่งซึ่งตัวเขียนไม่เปลี่ยนแปลง แต่อ่านแยกสองความตามวิถี วัดเขมาหรือวัดเขมาคะ โกดเขมาหรือโกดเขมาดูเฉลยนะคะ วัดเขมาโกดเขมาเพลาก็มี แต่ที่นี้ไปถึงท่าเพลาเย็น ที่ริมเชิง อะไรคะเสลาหรือสลาเอ่ย เฉลยเลย ที่ริมเชิง เสลา ภูผาใหญ่ ล้วนกอไผ่ลำสล่างสลาเห็น เรียนอ่านในใจไปก่อนนะคะ ถ้าอ่านไม่ได้มาตัวช่วยมาเลย หัดบวกปูนใบเสมานะ กว่าจะเป็น หน้าโหเต็น ปลูกสะเมาดูเพลาตา นี่คือคำเฉลยนะคะ หน้าที่ 47 ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำพ้องเสียงในวงเล็บ เติมในช่องว่างให้ถูกต้อง 3.1 พระภิกษุออกบิณฑบาตแต่เช้าตรู่บาทตัวไหนคะ นี่บาทตัวนี้ ไป 3.2 ค่ะ คุณแม่ซื้อไม้จันทร์มาจากประเทศอินเดีย อย่างนี้นะคะ 3.3 ค่ะ ผู้ที่มีสุขภาพดีย่อมมีผิวพรรณผ่องใสพันตัวไหนคะ พันพันพันเนี่ยพันรหันนะคะ ต่อไป 3.4 ค่ะ เขาเป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การไหนเอ่ย การนอนเนนการานเอาต่อไป 3.5 บ้านจัดสรรส่วนใหญ่มักอยู่บริเวณชานเมือง สันไหนคะ สันที่ถูกต้องนักเรียนเลือกเสร็จแล้วนักเรียนก็ นำคำนั้นที่เราเลือกไปเขียนในช่องว่างซะให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา